ฝั่งนี้อาจจะเตี้ยไปหน่อย
ขอบคุณครับ
เล่นเอาไปเถอะนรกกินกระบาลเองไง
ขอบคุณมากนะครับ
สมองโปร่ง
เดี๋ยวนะฮะ
หัวหน้าออกฟ้าเปิดโปร่งก่อนได้ไหม
กูเป็นตัวแรงไง
หัวหน้าพูดเองนะผมไม่ได้พูด
วันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณคณะท่านเจ้าภาพนะครับซึ่งมีคุณแม่น้อยขันดีและครอบครัวนะครับซึ่งท่านก็ได้จัดงานขึ้นมานี่ก็ยังระลึกนึกถึงผู้มีอุปการะคุณของท่านก็คือคุณพ่อวาดคุณแม่ลำไยทรัพย์ห่วงนะครับแล้วก็คณะท่านเจ้าภาพทุกท่านที่มารวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่มานั่ง ดูลิเกกันนะฮะลิเกก็เล่นกันแบบเปียกๆท่านก็นั่งดูแบบแฉะๆนะ แต่ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ก็ฝากเสียงนี้ไปด้วยเพราะว่าทราบมาว่าตอนที่มาถ่ายละครที่นี่ก็ยังมีคนแถวย่านบ้านนี้นะครับก็มาดูผมถ่ายละครที่วัดนี้เป็นประจำนะครับขอกราบขอบคุณมากนะครับอีกครั้งหนึ่งคณะท่านเจ้าภาพก็เลยไม่มีอะไรที่จะมอบให้นอกจากคำพรเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าได้อีกหน่อยจะนึกคล่องมากเลย
กูว่าแล้วไง ที่เมื่อกี้เขากำลังร้อยอยู่
ด้วยความซาบซึ้งตรึงจิต จากส่วนชีวิต เลยพระ ขอ อวยพรให้ท่านเจ้าภาพโปรดจงเตรียมรับ พรชัย ขอ ให้ อายุ วันนะ สุขภลัง ปฏิภาณ อีกทานสาร สมบัติ รวมทั้งญาติญาติทั้งหลาย
เอาตีนเนาะมือ
จะนึกเงิน ให้เงินกอง จะนึกทองให้ไหลมา ประดุจสายน้ำแรงกล้า ตกจากภูผา หลั่งไหล ขอให้มันแพ้ ต่อพระ ขอให้ชนะ หมู่มาร ขอบารมี ในหลวงท่าน อีกทั้งพระรัตนตรัย ขอ ทั้งหมด ฝากมา จากเสียงไชยา มิตรชัย
อยากได้พร ขอบคุณอย่างสูง หมดอย่างเดียวไม่ต้องโอ้
สำหรับพ่อแม่
พอแล้วมั้ง
มาดู
ต่อไปต่อ สงสัยจะลืมตับ
สำหรับพ่อแม่ที่มาดู
ไง
เมื่อท่านกลับไปสู่ ยังห้อง ก็ให้พกตุ่มเงินตุ่มทอง มาวางเอาไว้ให้ พรทั้งหมด จงไปแสดง กับผู้ไม่แล น้ำใจ
อ่ะใครจะได้ใครตบมือแล้ว
ขอร้องอีกรอบ
ไปกินสมุดกรเข้าไปยังไงถึงได้ร้องจัง ทำไมขยันร้อง
นี่ท่านเป็นใครคะ มาขวาง